ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป วันนี้ผมมีเว็บปั๊มตังมาแนะนำกันนะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่สิบแปดเพชรนะครับ อ่า ในตัวเว็บก็จะมีบัตรเติมเกม Garena พี บี Steam มากมายนะ อ่า ก็เลือกกันได้ตามสะดวกเลยครับ แล้วก็ในตัวเว็บก็จะมีอีก item code ตัวใหม่ แล้วก็ item code ต่างๆ นานามากมายนะ อ่า แล้วก็เขาก็จะมี ไอ ดี เกม Free Fire ขาย อาร์ วี ก็มีนะ แล้วก็วันนี้ก็มีวิธีเติมเกมมีหลายรูปแบบมากมายก็ True Money True Wallet Wallet Gift แล้วก็ KBank แล้วก็เครดิตนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นก็เราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะ อ่า ผมก็จะสมัครด้วย Facebook นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ จะสะดวกกว่าอีก เออ อ่า พอสมัครเสร็จนะครับ วันนี้ผมว่าจะมาเติมแบบ True Wallet กันนะครับ ก็ใส่หมายเลขที่เขาเป็นสีเขียวไปแกะมาใส่ในเบอร์ และจำนวนเงินที่เราจะเล่นกันนะครับ อ่า นี่ผมก็ดูรายละเอียดเรียบร้อยนะปุ๊บพอเราโอนเสร็จแล้วเราก็นำเลขอ้างอิงอ่ะมากรอกใส่ในในตัวเว็บอีกทีนะเนี่ย ในตัวเว็บแล้วเรากรอกกันเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันทำรายการนะ อ่า พอเรากดเราก็ได้กันแล้วนะ ส่วนใครไม่เข้าใจเขาก็จะมีช่วยเหลือนะเนี่ย อ่า แล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่ม diamond แบบใหม่กันนะครับคนดู อ่า เราก็กดเข้าไปผมลองมาแล้วนะ ดีนะออกง่ายนะ ออกง่ายอยู่นะ อ่า ก็เตรียมนะครับคนดูทำใจก่อน อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ มาดิ มา ยังไง ครั้งแรก โอ้โห ได้ยี่สิบห้าเครดิตยี่สิบห้าบาทเลยนะครับคนดู และครั้งที่สองจะยังไงครับ จังหวะนี้ครับผม ครั้งที่สองเราจะได้เพชรกันไหม ครั้งที่สองครั้งที่สองเฮ้ยคุณดู เราได้พันแปดร้อยเพชรพันแปดร้อยเพชร เฮ้ย พูดผิดถูกๆกันเนี่ย เฮ้ย เกินจริงเหรอเนี่ย งั้นเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับคุณดู ก็นะครับพอเราเข้าเกมแล้วครับ เงิน เอ้ย เพชรก็เข้ากันแล้วนะครับผมก็พันแปดร้อยเพชรนะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ smilepay นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยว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 ก็ทางเว็บ smilepay เขาก็เพิ่มเติมเกมออนไลน์มานะครับ อ่า คนดูนี่ ก็อยู่นี่นะครับนี่เติมเกมออนไลน์เนี่ยเราเข้าไปดูเลยนะ นี่เขาเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเนี่ย Free Fire เข้าทันที Ragnarok อาร์ วี Valorant บูนี่แหละนะครับ ต่างๆ พับ จี ก็มีนะเนี่ย เนี่ย อ่า ก็จะโหเติมเยอะแยะก็มีนะครับ เนี่ย นี่นะอ๋อก็ก็เราก็ไปรับชมคลิปกันต่อกันได้เลยนะครับ
เหลืองอะตัวเดียวกันป่ะพี่แม็ก
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยมาหน้าพี่แล้ว
เฮ้ยเสื้อดำเข้าบ้านไม้แล้ว
ดาว
สวยบ้านไม้ตัวหนึ่งพี่แม็กวิ่งไปวิ่งไปโดนไปสามสิบ
มีอีกตัวหนึ่ง เขียวอีกตัวหนึ่งนะ
ได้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 
โดนสี่สิบแปดไม่ไม่
เขียวได้ของ
ดาว
อยู่นั่นแหละ
กำลังไปนะ
สวย เหลือสองตัว
เขียวได้ของตัวหนึ่ง
สองสองตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
ที่ใครอ่ะ
ที่ครับ
ผมขับรถชนได้อยู่นะ
เดี๋ยวดูกูปลาเดี๋ยวปลาด้านให้
ไปไปบ้านไม้กล่องบ้านไม้กล่อง
กี่ตัว
สองตัวเลยครบเลย
สองตัว โอเค
เจ็บเจ็บตัวหนึ่ง
ไปวิ่งไปพร้อมกันเลยใช่ป่ะน่ะ
พอไม่มีปืนชาร์จนะ
มามาก็สองตัวเลย
เห็นละ
ละ
ไปบ้านมันเขียวละ
ต้องเข้าไปเข้าไป
บอสโบสใจเย็น
ไม่เข้า
ไม่หรอกก็ได้
โบส
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
โบส
เขียวสองตัวนะ
ขึ้นไปขึ้นปั๊มตัวหนึ่งขึ้นปั๊มตัวหนึ่งละ
บ้าน เฮ้ยเฮ้ยตี
โบสอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
โดนหกสิบ
ใหม่มา
โดนหกสิบ
ที่พีกมาพี่ที่พีกมา
อายิงอายิงอายิง
ดาวตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ปั๊มปั๊มรีบเอาดิโหลมันจะมาละ
มามานี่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 มามามา
เอาดิผมไม่มีปืนชาร์จ
ตาเขาโน่นนี่
ลงเขียวได้ของได้นะ
เก็บสี่อ่ะ
สวย มา
เฮ้ยโดนสี่สิบ
บอสจะพึ่งจะพึ่งรีบเข้ามันโดดออกบอส
เขียวแรกของมาไปห้าสิบ
มันโดดออกใช่ปะ
ใช่ใช่
ตัวเดียวนะ
ยิงหน่อยดิลิมิตโคโน่เห็นปะ
มันวิ่งแล้วพี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้วดาว
ไป
ดาวดาว
ไหว
สวยบ้านไม้กลางตัวนึง
ไม้บ้านไม้ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านแรกของ
เฮ้ยบ้านแรกของกูมีข้างใต้กูมีข้างใต้กูมี
บ้านแรกของตัวหนึ่งแล้วก็บ้านไม้
บอสบอส
บ้านไม้กล่องเหรอ
ไทยไทยบ้านไม้ก่อน
เฮ้ยบ้านไม้กล่องอยู่กล่องเลยบอสมาไม่มีโคโน่ละจะดาวจะดาวเจ็บ
เห็นละ
ดาวดาวเป็นตัวเดียว
ไหว
สวยตัวท้าย
เฉียแล้วของตรงกูตรงกูมาช่วยหน่อย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ไปดิไปดิไปดิ
ทางมาแล้วพี่
หมอนี่มันอยู่ห้องไหนผมเปิดน้อย
ห้องห้องห้องนี้เปล่าวะ
ไม่มีโดแล้ว
ไม่เห็นว่ะ
ถอย
ว่าในต่อยแล้ว
นู่นเขียวเขียวตรงที่พี่แม็กลงเจ็บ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 
หมอโดนยี่สิบเห็นแล้วละมาดิมาดิมาดิ ดักดักดักข้างหน้าดักข้างหน้ากู
ล็อกอยู่
ได้วอได้วอ
จะดาวโคตรเจ็บเลย
ตาย
ตายหมดมาดิ
สวย
สวย
ตัวเจ็บอีกตัวเจ็บตรงตรงไม้เจ็บมากเข้ามันเขียวได้ของไปแล้ว
ไอริออส
เฮ้ยชี้ผมออกซ้ายมาเฮ้ยเอ้ย
เอา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ็บเข้ามา
ดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยาว
สวย
อยู่ตรงกูแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ดูห้องโต๊ะผมตัวนึง
ดาว
มีของปะอุ้ยเจ้าโห
หน้าต่างนี่ตัวนึง
บ้านแรกของแล้วก็ตรงพี่แม็กเออ
ดาว
สวยโต๊ะผมตัวนึงไปละ
เหลือบ้านแรกของตัวเดียว มาแล้วพี่แม็กโดนแล้ว ขวามืออยู่ขวามือ
ทางด้านขวาทางขวาหน้าบ้านอ่ะ
ซ้ำให้ก่อนได้ ติดหมดว่ะกลับไปชุบไอ้โบ๊ทคนนึงดิ
ไปชุบรีบไปชุบดิรีบไปชุบดิเล่นให้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาให้
มีวอปะ
ไม่ต้องเล่นพี่แม็ก
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นยื้ออยู่
สวย
เฮ้ย
ยายามีกล่องอยู่
อยู่ตรงข้ามอ่ะ ยังไงหน้ามัน รอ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 เพื่อนรอเพื่อน
มามาดิมาดิ
มาดิ
มาแล้ว
มาดิ เข้าเข้าห้องแล้วห้องห้องในห้องในห้องในห้อง
ระวังมีโดนะ
ในห้องไหนอ่ะเอ้า
ห้องห้องคนนี้บ้านเขียวเออ
ในบ้านเขียวอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
มาดิเปิดโน้ให้
ห้องห้องมาดิตามมาตามมา กระดาว
เจ็บเลยตาย
เลย
หมด
ไม่มียา
สวย
พี่แม็กออกออกออกหลังไปเล่นขวาได้ปะ
เดี๋ยวบนเรือก็เหลือเหลือบนเรือกับฝั่งค่าย
มันอยู่บนเรือมึงระวังออกอย่างนี้มึงตายดิเฮีย
เฮ้ย ขึ้นได้เหรอวะ มิโน่อยู่
ขึ้นได้อยู่มันไม่มีโดแล้วบอส
บนลงขวาแล้วบนลงขวาแล้วระวังขวาโคบนะระวังฝั่งนู้นโคบ
มันลงอีกฝั่งหนึ่งบอสมันลงอีกฝั่งหนึ่ง
มันลงอีกฝั่ง
เออ
เฮ้ย
ให้ฝั่งหนึ่งโคบ
ลงฝั่ง
ยังยังยังเฮ้ยมันตกมันตกเฮ้ยผมก็ตกเฮ้ยเกือบตาย
กดโดดิกดโดดิ มันน่าจะดาวแล้วแหละ
ดาวดาวดาว
เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้นบอส โอ้ยิงไม่โดนเลยหมด
หมด ยิงดาวหน้าบ้านตัวหนึ่งอะทำไม่ได้บาเลตมานั้น
โดนระเบิด
โอ้ยโดนระเบิด
โดนระเบิดอีกหนึ่ง
แล้วมาขับมาที่เรา
หน้า
เฮ้ย
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยมันอยู่เอ้าไอ้ที่เล่นแปลกๆเฮ้ยมันมันมันที่สองคนหรือเปล่า
ความ
ไม่รู้
นี่
เอาดิ
ไหนวะ อ๋อ
ดาว
สวย
สวย
ไปสองตัว
แบบ แบบไม่เข้าอ่ะเข้ายังวะ
ได้ไง
โอ้ย
อยู่บนหินเลย
ดาวหัวแตก
รถห้าสิบสวย
สวยพันยาอยู่นะ
บ้านบ้านด้านบนบ้านด้านบน
เวฟเอาไม่ใช่คุณตี้นะเวฟนะ
ไหนแล้ววะ
อาพี่นะพี่นะพี่โหลกลางโคโน่
เออหน้าพี่แม็กอะ
เดินสายพี่นะ เนี่ย
กี่ตัววะสอง
ตัวเดียวตัวเดียว
เออ
ดาวดาวดาวหัวแตกทำไปทำมาหน่อยทำมาหน่อย
โคตรเบา
ไม่มีไม่มีไอวอลเล่นนะโหล
มันจ่อคอร์ดแต่โหลส่วนนี้สวย
ดาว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 หนึ่งดาวหนึ่ง
สวยไม่มีวอลเอาดาวดอมาเล่นดิ
สวย มาอยู่มาอยู่มากลับมาดิ
ดันไปหน่อย
แต่ปาระเบิดให้
ซ้อนพี่แม็กไปซ้อน
มาแล้วมาแล้ว
ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้
ง้างใส่กูมันง้างใส่
โอ้ย
สายวัวแดงไม่มีนะ
เปิดโดนเปิดโดนเปิดโดนแป๊บ
โดนระเบิดแล้วหนึ่ง
ดาเด้
โอ้ยกูโดนระเบิดดาวไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ไอ้ดาวดาวสองดาวสองดาวสามดาวสามตัวเดียวลิมิต
ไว้ดาวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เล่นดิ ตัวตัวเดียวเล่นเลยลิมิต
หลายวอลหลายวอลระวังนะ
ลากมันลาก
ดาวสามแล้วดาวสามแล้วลิมิตเล่นเลย
มาถอยไปชุดละถอยไปชุดละสวยสวยตายดอก
ตายตายตายดอกเองไม่ไงถ้าเรายิงหลังเราจะโดนข้างล่างด้วยเองต้องยิงตีเรา ตีเนี่ยตีเอาแม่งเลยไม่ต้องยิง เยอะเยอะเอาแม่งเลยรถรถกันนะบด
พี่แม็กโดนปาระเบิดอะ
ไม่เห็นว่ะ
มันดูมันดูบ้านบ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้าย
มันอยู่อีกฝั่งนึง
ง้างดิ
หางอยู่
อยู่รั้วขวาเต็มเลยหรู
โดนโดนห้าสิบโดนห้าสิบ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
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 เจ็บอีกหนึ่งตรงจุดตรงจุดอ่ะ
บดได้อยู่บดได้อยู่
ไอวอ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 จะดาวไอวอโมระเบิด
ตามมัน
ดาวอีกสองไอ้ดาวอีกสองแล้วเจ็บอีกหนึ่งตรงจุดอ่ะตรงจุดอันนี้
สวย
ดาบด
สวย
หมดสวย
เอา
หรือเปล่า
ไม่รู้นี่ได้ยินเสียงขวามือเนี่ยเนี่ยตรงกูเลย
มันโดนยิงไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
เอาไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
บด
เอาไปดิ
อย่ามันซ้ำแล้ว
มาเล่นช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวผมชูให้เดี๋ยวผมชู
อะไร
มันไม่มีโดแล้วมันไม่มีโดแล้ว
ให้
จะตายให้คนเจ็บเลย
ตาย
สวยโม
มาดิสัตว์
กูขี่กูขี่ตกอยู่เนินบนได้ป่าวะเดินด้านบนน่ะ สวยดาวหนึ่งใช่ปะ
สวย
ตรงในป้อมตัวนึง
พี่แม็กอย่าดานะ
ป้อมป้อมขาวๆตัวนึง
มันมีกี่ตัวข้างในอ่ะ ในป้อมใช่ปะลงมาเอาสักคนได้ป่ะโหล
จะดาวดาวป้อมดาวป้อมดาว
สวยเหลือตัวเดียว
เฮ้ย ขึ้นมาผมแล้วว่ะ
เหลือสองตัวเหรอ
ขึ้นมาผมแล้ว ตรงซ้ายอ่ะพี่ พี่ออสตรงผมตรงผมมาหน่อย
สวย
มันเหลือกี่ตัว
ตัวเดียว
ไอ้บดถอยก่อนดิ
อยู่กับพี่โบ๊ทใช่ไหม
ใช่มันอ้อมต้นไม้มาอยู่ไหนไม่รู้แล้ว เนี่ยเมื่อกี้อยู่ต้นไม้ตรงพี่ออสอะ
มาดูดิ นี่อยู่อยู่ซ้ายมือกูนี่
เฮียแล้วผมไม่มีโคโน่นะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วมาสอนแล้ว
ปาโน่แล้ว
ห้าสิบเมตร
จะดาวเขาเจ็บเลยหมดมาดิเฮีย
โดนอีก
เต็มบ้านอ่ะ
เฮ้ยพี่ขวาด้านขวาด้านขวาด้าน
ตรงไหนวะ มันแตกเหรอ
รถระเบิด
เออมันแตกดันดันดันชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
เฮีย
สามตัวเลย โดดมาตัวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
เฮียเข้าบ้านแล้วเหรอ
เอาหนึ่งดาวหนึ่ง เฮ้ยไม่โคเปิดสมิงเลยว่า เฮ้ยพี่ดิ
โอ้ยกูไม่โดนเลย
โดนอีกโดนอีก
ปานอีกไปอีกสวย
ดาวตัวท้าย
ตัวมา จะระเบิดสวย พี่มา เฮ้ยมาต้นไม้หน้านี้แล้ว
ล่วงหนึ่ง
สวยเอาดิ
สวย พูดเดียวนะ
ต้นไม้ขวาตัวหนึ่งบดมาดิ
ปาโดนให้เดี๋ยว
ไอ้ล้างเจ็บล้างเจ็บล้างเจ็บมาก
แต่ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้ออสออสออส
สวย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  กูเอานะกูเอานะ
เฮ้ยปาระเบิดให้อยู่ออสซื้อให้แล้ว
ได้หนึ่ง
เฮ้ยหลังหลังเข้า
เฮ้ยหน้าผมหน้าผม
หน้ากูสามตัวหน้ากูสามตัว
หน้าผมสองตัว หน้าผมเนี่ยตรงผมเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะดาว
จะดาวออสจะดาวเจ็บมาก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดนไปอีกห้าสิบโบโดนไปอีกห้าสิบ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยสวย
ดาวหนึ่งแล้วพี่แม็กตรงนู้นตรงนู้นมาหน่อยมาหน่อย
ตรงนู้นตัวเดียว
ตายหมด
ไหวมาดิเฮียไอ้โอ้โหเฮียยิงมันดิเนี่ย
จะดาวแล้ว
บนลานโคบ
โดนไปห้าสิบมั้ง
แม็กระวังบน
ดาว
ดาว
ไม่มีบอ
ไอ้วอลหน่อยไอ้วอลหน่อย
ไม่มีเฮีย
มึงก็ขึ้นไอ้วอลมึงดิ
ทำให้ เรียกโคตรเบาเลย
บนนะบนตัวท้าย
มันตัวท้าย
บนลานตัว เฮ้ยขวาวิ่งนะสามตัวเลยเห็นปะ
เห็นละ
ตรงกูเนี่ย
เออเห็นเห็นจะดาจะดาหนึ่งจะดาหนึ่งเขาเจ็บเลยไอ้วอลเขียวอ่ะ
โอ้รุ่นสามสิบรุ่นหกสิบเอง
โดนไปอีกเจ็ดเก้าอ่ะ
โดนอีกหกเจ็ด
ขวาดาวขวาดาวขวาสิบดาวโหล
เจาะไม้หน่อยเจาะเจาะไอ้วอลดำหน่อย
ได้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  เฮ้ยกูเข้าไปปาระเบิดให้ของกูเต็มเลย
ไอ้วอลดำเยอะเกินเฮ้ยดาวน่ะ
พี่แม็กเกน
พี่ไปเล่นกับพี่แม็กเลยป่ะเหลือฝั่งนู้นหมดแล้วไอ้เหี้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ๋อ
โดนระเบิดร้อยสิบ
โกโก
แม็กเจน
ดาวสองดาวสอง
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายบนบ้านตัว
เดี๋ยวสองตัวเลย